คอมเมนต์เวียดนามชมทีมไทยฟอร์มเจ๋งหลังไทย ชนะเมียนมา3-0เซตศึกวอลเลย์บอลหญิงซีเกมส์2023 คอมเมนต์เวียดนามคนแรกกล่าวว่า ดูจากการเล่นของทีมไทยแล้ว ยังคงมีคลาสมากกว่าเวียดนามมีชาวเวียดนามมาตอบเมนนี้ว่าไทยระดับโลก คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ผู้เล่นตัวจริงของไทยหน้าใหม่ทั้งหมดเลยใช่ไหม คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ผู้เล่นเยาวชนของพวกเขาเก่งกันทุกคนเลย ถึงแม้ว่าตัวหลักของพวกเขาจะยืนเต้นอยู่ข้างสนาม แต่พวกเขาก็ยังคงชนะขาด น่าสงสารคนที่ฝันว่าเวียดนามจะเอาชนะไทยได้ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าทีมไทยยังคงนิ่งกว่าพวกเรา คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ดูเหมือนว่าทีมไทยจะใช้ผู้เล่นหน้าเก่าแค่ 2 คนเอง คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าทีมไทยใช้ผู้เล่นตัวสำรองคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่านัดชิงชนะเลิศเวียดนามพบกับไทยคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าอย่าเพิ่งรีบร้อนความบาดหมางในรายการสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชียยังคงอยู่หม้อไฟไทยมันมีรสเผ็ดและกลืนยากมาก คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่านัดชิงชนะเลิศเวียดนามพบกับไทยมั่นใจว่าไทยชนะ3-0เซตแน่นอน คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าฉันคิดว่าเทคโนโลยี VAR ในซีเกมที่กัมพูชารวดเร็วและแม่นยำมากไม่เหมือนกับของเวียดนามในรายการสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชียที่ช้าแถมยังไม่ชัดอีกต่างหาก คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าทีมสำรองชุดนี้ถ้าหากเจอกับเวียดนามไม่แน่ใจว่าพวกเขาจะสามารถเอาชนะเวียดนามได้ไหม